เด้อ เด้อ สาธุ สิทธิพุทธามหาลาภัง สัพพะสุขัง ภวันตุเม สิทธิธัมมามหาลาภัง สัพพะสุขัง ภวันตุเม สิทธิสังฆามหาลาภัง สัพพะสุขัง ภวันตุเม นะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะคระหะจะเทวานัง สุริยัญจะปะมุญจะทะสะสิ พรหมโมจะเทวานัง วุฑโฒ ลาภัง ภวิสสติ ชีโว สุกโรจะมหาลาภัง โสโร ราหู เกตุจะมหาลาภัง สัพพะภยัง วินัสสันติ สัพพะทุกขัง วินัสสันติ สัพพะโรคัง วินัสสันติ ลักขณา อะหัง วันทามิ สัพพทา สัพเพ เทวา มัง ปาลยันตุ สัพพทา เอเต มังคละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม สาธุ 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 ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง ชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต สุยิฏฐัง พรหมังจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ลภันตัตเต ปทักขิเณ สาธุ สาธุ
น้องแป้ง ไม่ใช่น้องพลอย น้องแป้ง
ก็เดี๋ยวเราผูกขวัญรับขวัญนาคกันเสร็จ เดี๋ยวผมจะทำพิธีสิริมงคลนะครับ สำหรับผู้ที่มาร่วมงานและนาคกับเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวจะทำพิธีอันเป็นสิริมงคล สิริมหามงคลนะครับ ก็คือการเป่าแว่นเวียนเทียนเพื่อตัดธงบายศรีนะครับ เพื่อกันสิ่งไม่ดี ที่จะเข้าตัวของผู้ที่มาร่วมงานเนาะ บางทีเราเปิดธรณี เราเรียกขวัญสู่ขวัญก็อาจจะมีผู้ที่อยากจะเข้ามาในปะรำพิธีนะครับ หรือในบริเวณพิธีของเรา แต่เราก็ปิดกั้นไม่ให้ท่านเข้ามานะครับ ก็มายืนโอดครวญนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนก็ดื้อดึงที่จะเข้ามานะครับ ใครที่มีเคราะห์ ใครที่มีกรรม จะปัดเป่าล้างเพื่อออกไปให้หมด ให้เหลือแต่สิ่งดี เหลือแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ ที่พ่อนาคทั้งสองนะครับ ได้เข้าพิธีสู่ขวัญแล้ว ในวันพรุ่งนี้จะได้เข้าพิธีอุปสมบท ก็จะเป็นพระภิกษุที่เจริญรอยตามพระพุทธศาสนานะครับ ก็ถือเป็นสิ่งดีๆนะครับ สำหรับชาวพุทธเรานะครับ ในหนึ่งชีวิตลูกผู้ชาย ไม่ว่าเราจะบวชด้วยเหตุฉันใดนะครับ ก็ถือเป็นสิริมงคลทั้งหมด การได้ห่มผ้าเหลืองก็เหมือนการที่จะฉุดดึงผู้เป็นบิดามารดาได้ขึ้นสู่สรวงสวรรค์ หากท่านล่วงลับไปแล้วนะครับ ครับ ก็สำหรับท่านใดเนาะ มีงานการมงคลนะครับ สู่ขวัญ ไม่ว่าจะเป็นสู่ขวัญบ่าวสาว สู่ขวัญนาคนะครับ หรือตั้งศาลถอนศาล หากมีงานการก็เรียกมาใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่ติดงานที่อื่นนะครับ ผมก็จะมาช่วยนะครับ ก็ดีใจนะครับ ดีใจกับพี่ๆน้องๆนะ ประเพณีแบบเก่าบ้านเรา เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับ ส่วนมากโกนหัวเข้าวัดเลย หายากในการที่จะมาทำพิธี เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเอาที่สะดวกเนาะ ถ้าใครว่าง ใครที่ผูกข้อมือแล้วนะครับ มีข้าวเหนียวบ้างไหม มีข้าวเหนียวไหม ขอข้าวเหนียวสักจานหนึ่ง ตรงนี้มันเป็นข้าวเจ้า เอาน้ำมาสักขวดสองขวดนะครับ ใส่แก้วมาด้วย เอาทีมงานข้างหลังเนี่ยไม่ต้องล้วงนานนะ เฉพาะป๋านวล วันที่ 20นะป๋านวลเป็นเจ้าภาพใหญ่ใช่ไหม <laughs> ก็อย่าลืมนะครับบอกต่อกันเนาะวันที่ 20 ที่จะถึงนี้ เดี๋ยวเรามีงาน มหามงคลกันเนาะ ที่ศาลปู่จตุชัยศาลแม่ตะเคียนนะครับ มาร่วมงานกันเยอะๆเพราะว่าแขกทางไกลมาเยอะอยากให้เขาเห็น เราเยอะๆนะ แต่ละองค์แต่ละท่านแต่ละกายทรงที่มานะ ระดับพระการ นะครับ ท่านจะมาร่วมงานกับเรา เพราะนั้น ผมฝากพี่ๆน้องๆทางบ้านเทพทานนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยกันเนาะ
เนี่ยมันบวชโดนจะบ่เมื่อย เมื่อยเด้อ
ตรงนี้เนี่ยมีใครที่อายุ มากกว่าเพื่อน ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี ยายทวดใช่ไหมโอเค เพราะว่า เดี๋ยวจะให้ยายทวด ป้อนข้าวนาค เนาะเพราะว่านาคหิวข้าวยังไม่ได้ทานข้าวเลย เดี๋ยวไข่เนี่ยเดี๋ยว ให้นาคเลือก นาคเลือกแล้วก็เดี๋ยวจะให้ใครก็ได้ปอกแทนใช่ไหม ได้เลยครับ เอาเบียร์ ยายเจ้าสั้นละทำไมยายจ้า อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร นาคนี้ ใครแกะไม่ออกใช่ไหมยังไม่ห่วง ยังมีหายังมีอะไร บวชแต่ตัวใจยังอยู่บ้าน พูดแล้วน่าสงสารแกะไข่ไม่ออกผูกพันดวงจิตชีวิตรันทด
ยายกินด้วย ยายกินด้วยนมไหนนม มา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 
ขอสองท่านนะจ๊ะ
ด้วย
ไปย่าไป
ขอสองท่านนั่งก่อนจ้ะ
ไปแกะไข่ให้เราเนี่ย
ตั้ง
ไปป้อนไข่เห็นพ่อนาค
เอาเท่าที่เราแกะได้ เขาบอกการเสี่ยงทายไข่เนาะ บางคนจะบวชนานไหม บางคนบวชแล้วไม่สึก
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> แกะไม่ออกมันติด เปลือก บืน กินแล้วร่ำกินแล้วรวย กินแล้วถูกหวยตัวนึง
มา
หน้าพ่นหน้าฟังพ่น
ตีคอนหน่อย
ติดเพื่อกันบ่ ติดหน้าท้ายบ่ติด ป้าคันแม่นได้ไปแล้วไปวับไปหาย ถ้าได้ปวดได้ออกทุดงเราหาย หน้าติดก่อนบวชทำใจลำบากเหลือเกิน แต่พอบวชแล้วก็ เอาลังเลเนาะ ห่วงโลกห่วงเมียห่วงเต้า เอาเปลือกออกก่อน
แกะเลยแกะแล้วแกะมันจะเปลี่ยนคน
ก็เป็นสิริมงคลนะครับ ครับหมดแล้วยัง ถ้าหมดแล้วบอกนะครับ ถ้าหมดแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้ามาตรงนี้
น้ำเห็นนาคแม่น้ำเตรียม
นะครับเข้ามาตรงนี้ทั้งหมด ผม จะปัดเคราะห์ปัดรังควาน เสริมสิริมงคลให้นะครับเอาน้ำได้ครับน้ำมีอยู่2 แก้ว อีแม่เขาบอกแม่ยูกรา อีแม่ยูกราเขาบอก งานนี้ลาวงงไทยงง อ่ะ น้ำมีแก้วนี้ แก้วนี้
น้ำมีวะ
เดี๋ยวติดคอ หน้าบ่หิวข้าวไปเท่าไหร่ กินข้าวแล้วติดคอลำบากเหลือเกิน เดี๋ยวปิดพัดลมให้ด้วยนะครับ ปิดพัดลมให้หมดเลยนะครับ แม่เฒ่ายูกรา แม่ตะเข้าตะกาวคนหนึ่งดี อ่ะ ตะเก้าอันรูปนักเลยเนี่ย ตะเก้าตอนโดนวันเนี้ย ตะเก้าตอนเจเนี่ยอันรูปนัก มาให้เจ้า อ่ะ เชิญ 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 สมชาย เจ้าบนแน่เด้อ เจ้า อ่ะ เอา ขอโทษครับ พอดีผมลืมตัว <laughs> พูดไปพูดมาแล้วลืมตัว อ่ะ ตะเก้าอันรูปนัก อันนักนะคุณดี มาให้ตะเก้าอันรูปเลย ตะเก้าตอดวงอ่ะ ตะเก้าเต้าวงจานตะแน่เลย ตะให้นะ ฮะ
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้ว
แจ้ง
เออ
ไปรับคน
อ่ะ ตรงนี้ ขอตรงนี้สักสองท่าน ตรงนั้นต่อสักสองท่านครับ เอาให้รอบ เออ เอาให้รอบหน้า ใครเข้ามางวดหน้าถูกหวย อ่ะ ไม่เชื่อผมลองดู ถ้าใครไม่เข้าไม่ถูก ถ้าไม่ถูกด่าผมได้เลย วันหวยออก ก็วันหวยออกผมไม่มา ผมมาวันหลัง ขอตรงนี้สักคนหนึ่งครับ นั่งให้เต็ม ข้างหน้าฝั่งนู้น นั่งให้เต็มเลยครับ ไป เราจะได้ยื่นต่อกันได้ เออ อ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ
ที่ได้อยู่นอก
ครับ
ไปอยู่ในวง เข้าไปอยู่ในวง
ยังบ่ทันเฮ็ดอิหยังสำเร็จเลย
เขาต้องเข้าไปชิดกัน ตีวงออกมา
ตีวงห่างๆ เติบดิ อย่าชิดกันหลาย อันนั้นแรงต่าง
เอาที่ปูมาผืนหนึ่ง สองสามผืนก็ได้ เดี๋ยวเราสลับกันไปเรื่อยๆ กันเทียนย้อยใส่ เออ
ยื่นออกจากตัวเองเอา
ยังปูขาเด้อ เทียนย้อยเด้อลูก
บ่มี บ่ต้องปู ยื่นออกจากโตเอา อ้าว กี้เลยไม่ได้อยู่ในวง เหลือน้องพลอยน้อง
เอายื่นออกห่างๆตัวนิดนึงก็ได้ กันเดี๋ยวหยดใส่ขาตัวเองเนาะร้อน สิ่งไหนไม่ดีในตัวเราเราปัดส่งให้ออกไปให้หมด เวลาโยกเข้าตัวเรานึกเอาสิ่งดีๆให้ขอพรเอาเป็นสิริมงคล สิ่งไหนที่เป็นอภวมงคล ไม่ดี ให้เราไล่ออกไป ใครมีเคราะห์ใครมีกรรม ก็ให้หมดทุกข์หมดโศก ยายจิตไม่เคยถูกหวยงวดหน้าให้ถูกแล้วกัน วันที่20เราจะได้มีทุน <laughs> ใช่ไหม แล้วเมื่อวานนะ ไอ้เมื่อวานเนี่ยเป็นเยอะอยู่นะ <laughs> สามรอบนะครับอย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยวเราเวียนกันสามรอบ
ไม่เห็น
ผมรู้แล้ว คราวหน้าผมไม่ปวดท้องผมไม่แพ้ท้องแล้ว ใช่ แพ้แล้วไม่ออกปวดแล้วก็ไม่ออก ตอนแรกก็ไปตามหมอตำแยด้วยนะ มันไม่มีเงินเติมน้ำมันนะแม่ แล้วจะไปยังไงอ่ะปวดท้องก็แล้วคลื่นไส้ก็แล้ว ร้องเกือบตาย ไม่มา ถ้าลุงนี้ผมเข้าพิธีสู่ขวัญแต่หัวเรื่องจบไปนานแล้ว <laughs> แซวกันเล่นนะครับ คลายเครียด เรานั่งกันเมื่อย อย่าไปเครียด เครียดมากไม่ดี เดี๋ยวปีนี้ยางก็ราคาจะดีแล้ว เปิดหน้าปีนี้ ตอนปิดก็ 17-18 บาท เปิดครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 20 รีบเปิดนะจ๊ะแม่จ๋า วันที่ 20 จะร่วมบุญกัน พูดไปพูดมาเดี๋ยวเขาก็แย่งไมค์ผมอีก <laughs> พูดไม่ให้เงียบ เอ๊ะ ลุงชื่นหายไปไหนเนี่ย